สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทักแพงเบิดสุคู่สุคนเด้อเนาะ พอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินมื้อนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครบทีมเลยมื้อนี้ มาสบายดี
สวัสดีปะลุง
สบายดีแดง หันหน้ามา
สบายดีปะลุง
เออ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ไปค่ะ
กินน้ำมะขาม หมอนี่เด้ซะ
ไปอย่างเดียว
เออ พายของคือแท้ ไปทางใด เออ ได้ของน้อยคือแท้ ผู้ใหญ่เด้ซะ
สบายดี
มื้อนี้คืออยู่กันครบหน้าครบตา เขาบ่ได้ไปหากินบ่มื้อนี้
หากินเขียดแล้วเมื่อกี้นี้
โอ้ มาแล้ว
หากินตอนแลงอีก
โอ้ ไปหากินนั่น พอได้กุ้มแต่คาบเดียวบ่เดี๋ยวนี้นะ
สิกินสิหาอีกจักหน่อย
ได้เขียดจักโตก็ไปหาเขียดนะ
ได้ถ้วยนึง แกงกินหมดแล้ว
กินเบิดแล้ว
ไปเอ้ย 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 ตะโกนนะ
เบิ่งหา เบิ่ง เบิ่ง อิหยังไงหูมาคือมีแต่ขี้เถ้าแท้ <laughs> ไผฝึกขี้เถ้าใส่หูมันน่ะ
เด้ มาขามอะไรอยู่ดีๆ
เออ ปล่อยมันโลด ให้มันอยู่ตามภาษามันนั่นแหละ พายของคืออีหลีหมอนี่ เบิ่งหา เป็นหยังในของ
กำลังสิไปเลยนี่ กำลังสิหากินเขียด ไปหา
จะโดย จะโดย
ติเราอยากไป
ไปขุดเขียดขุดกระปูทางใด
มื้อนี้ข้อยไปมัดเอาไว้ เราอยากไป
เอาเบื้องปลาย คือเบื้องปลาย
เยอะ ยับไปไกล ไกล ไกล
มัดเอาไว้ คือว่ามัดไว้
มัดเอาไว้ มันอยากไป มันไปหึงเลย
เออ มันอยากไป มันอยากไปทางใด
มันอยากไป
ไปตามภาษามันน่ะบ่
ไปตามภาษามัน
เออ นึกว่าอยากไปหากินนำมัน
บ่แล้ว มันอยากไปเลย
เออ
คนเก่า
เอาแม่หาเก็บในมะขามมาแล้วหมกกิน แดง อาบอยู่บ่น้ำนะ ใช้บักปองไปทางใดซะ
เอาแล้ว ไปนาแซกนะโก ข่อยบอกแต่เมื่อวานไปนาแซก
บ่มาบ่
บ่ได้มา
ข้อยนึกว่าเจ้าลืม เจ้าบอกข้อยแล้วบ่
อะไรนะ บอกแต่เมื่อวาน
เออ ข้อยก็สิเป็นเจ้าอีกแล้ว สะพอนี่ไร คือลูกชายไปนาแซงเนาะ เฮาก็ลืม ก็มาถามอีกบาดนี้ อาโกย ว่าซั่น หยัง
เอาแล้ว เดี๋ยวอย่าไปไกล
จับได้จังหน่อยนี่
เออ อย่าไปไกล
เกิบก็บ่ใส่ แต่บ่มีเกิบให้มัน แต่มันบ่มักใส่เกิบ
มันบ่มักใส่เกิบ คนที่ว่าเกิบมันอยู่เฮือน พวกเจ้าซื้อให้หั่น คนรักผู้ใหญ่ให้เด้ มันบ่อยากใส่ มันไปเต้นแหละ
แม่น สิไปหาทางใดหาเขียดน่ะทุ่งนาบ่หรือห้วย
อยู่พุ่นนั่นแหละ กูสิเลือดแค่ไหนอะแม่โอ้ยคือละอโลเจ โอ้เรือ
อิหยังมันบิดซะบ่
มันนี่เฮ็ดแนวนี้
เออมันหยอกหลานซื่อๆโว้ยอันนี้ก็ดี
มันจะเฮ็ดแต่มันกัดมันนั่นมันกัดเตนวิ่งนี่
แล้วบ่าวหยอกหลานซื่อๆก็สิบ่ได้บาดนี้ โอ
มัน้ เคยกัดอะไรมันกัดไป
โอ้ไผหลอกเสาน่ะไผไปหลอกเสา
คอยล็อกเองแล้ว
แต่หึง
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืน บ่เฮ็ดกลางคืนเลย
โดย ว่าป้าเจ้าให้เราว่าเฮ็ดด่วนบ่โอ้เพราะว่าช้ามันแหละ
อืม
เมื่อคืนแล้วก็เฮ็ดกลูมกลูม
ลูกได้ซอยอยู่บ่ลูกกับน้อง
แป่งซอยเช้าตอนนั้นบอกไป
อืม
คอยสามเช้าบ่
น้องอันนี้เด้บักแดงเด้กับบักกึกเด้
เราหัน บ่ได้เฮ็ดดอกอันนี้อยู่เฉย
นอนอยู่เฉย
โอ้
บ่ได้บอกน้องซอยบ่
บ่ได้บอกแล้วว่า ไปเฮ็ด
อืม
ว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองจั่งสบายใจเนาะ มุงแล้วแหละ เหลือแต่ลบ ลบก็พังเบิ่งแหละสิเอาอัน อยู่เรือนนางแดงมา
โทรเบิ่งอ้ายเขาดีแล้วบ่สำบายมาเราโทร โทรศัพท์
โทรในไส ในไสเบอร์เขา
ดีแล้วบ่ เบอร์ในโทรศัพท์เจ้าบ่มี
บ่มีได้
โอ้ยบ่ม
เออีเขาบ่ได้มีเบอร์อ้ายเจ้าเด้อ
ก็บ่มี
แทนที่อ้ายน้องคือเจ้าแหล้วสิเอาเบอร์ข้อยไว้
ข้อยบ่มีเบอร์
เออ
ข้อยบ่ได้ให้เราจดเอาไว้
บัดสิให้ข้อยเอาเบอร์ซุมเจ้าไว้ แทนที่ซุมเจ้าน่ะสิเห็นว่าข้อยสำคัญกับซุมเจ้า
เบอร์ เจ้าหั่น
ซุมเจ้าคิดอยู่บ่ว่าข้อยนี่สำคัญกับซุมเจ้า หึ
ก็เรียกว่ามีเบอร์เรา
บ่
ฮะ
ฟังอยู่เว้านี่
ก็เรียกว่ามีเบอร์เราก็เรียกว่ามี
มันสิมีแนวใดอีก มีแต่เบอร์เก่าแหละโทรบ่ติด
เออ
โทรติดต่อแต่เฮิงล่ะ เป็นแนวใดจั่งว่าให้อยากโทรถามเบิ่งอ้าย
โทรดีแล้วบ่บ่สำบายหัน โทรแนวนั้นเลย
อืม อยากถามข่าวซื่อๆหัวมันเป็นหยังอันนี้คือเป็นแผลผู้ใดพันหัวมันน่ะ
โดย ดูใช่อันนี้
นี่เออ
โอ้ย บาดแต่หงเลย มึงดูละโอ้มึงคู่
ไปพากันไปหากิน
ไปหากินได้ลูก
เออไป ให้มันได้หลายๆเด้อเอามาเผื่อลุงแหน่
เออไปเด้อเราจะไปหากิน
กบนะให้มันได้กบ5โตเด้อลุงบอกเด้อ
เออบาเกิกวะ
เขียดโม่ใหญ่ 10โต บักกึก
โดย
ให้ได้กบหลายๆเด้อเห็นบ่ มันสิตีข้อย <laughs> มันมาเงือดมือสิอีก
อืม
กึกให้ได้กบหลายๆเด้อ เออบวชในมะขามให้น้องแพงน้องอีหลีมาอ้าวสั่งขี้มูกสิอีก
ตรวจไปแม่บุกแฝงมาเอ้ย เออมันจะไปได้เช้าๆมาแม่
ตาม
ปิดนี่
พูนไปแล้วพูน
มันจะไปหากบ
โอ้สิลงทุ่งนาพู้บ่
โอ้
ไปแหละทีมงานในน้องกึกน้องแตงน้องแดงอะ
บักขาว
บักขาว บักขาวก็บ่ใส่ฮอดเกิบ
บักขาวมันบ่มีเกิบครบใหญ่มีแต่บ่ใหญ่ ไปไป
ป้าเขาก็ไปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นแหละ นึกว่าหากินนั่นคาบละเทื่อ พูดดึก คือบ่กินข้าวกินน้ำบ่สร้างนี่ก็ดี อ๋อเมียมาส่งข้าวแล้วเนาะ โอ้เฮาก็ตีไม้เส้น ตีไม้เส้นแล้วข้างหนึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง บานประตูนะหรือว่าวงกบนี่ใส่ปล่องเดียวได้ วงกบมันอยากสูงเด้มันก็เลย มันสูงมันเมตรปลายพู้นเนาะ สูงกว่าเรือนนางแดงวงกบ มื้อนี้ถือว่าดำเนินการตีไม้เส้นเรียบร้อยนะเนาะคิดว่า แล้วบ่สร้าง ใส่ไม้เส้นนี่แล้วบ่มื้อนี้
ได้ก็
ว่าไม้เส้นอันนี้ตีแล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
หมดละ
อยู่ดอกสาม
สามทางแล้ว
แล้วสามทางแล้วก็สีแอมเลย ข้างหน้านี่ เอาไว้ข้างหลัง
แม่น้ำลัง
สามทาง
มื้ออื่นพุ่นแหละสิเอาอันแผ่นอันนั้นมาให้ แผ่นลบหัวหั่นแหละ ผู้ซอย
มีอะไร
ตะปูหยัง
ปูตอก
ตะปูหกบ่ ตอกงานพ้าน่ะ
ปูสี่ก็ได้
ปูหกมันใหญ่บ่ อ๋อ อันตะปูสี่ โลหนึ่งบ่หรือ2 โล
2 โล
2 โลเผื่อไว้เนาะ เออมีแต่เจ้านี่แหละใส่ตะปูสี่ สร้างนะเขาใส่ตะปูหก
หกบ่
เขาใส่หกได้
เอาหกก็หกเลย
สี่มันสิถึงบ่ยามมันสั่น แล้วเฮาไม้กบกันได้แป้นกบกันนะ
เอาหกโล แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ไปนะ
อ่า ผู้ซอยไปทางใดเกาะ
ไปซื้อยา
ยาสูบนี่บ่
บ่ยาลูกบ่สบาย
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาว่า วงกบนี่มันสูง เพราะว่า วงกีบเดียวป่องเดียวนี่มันสิสูงเนาะ แล้วมาใส่แบบนี้มันก็เลยแบบ อ่ะ เข้าล็อกอยู่ เข้าที่เข้าทางอยู่ สร้างก็เห็ด ใจเย็นจริงๆ ใจเย็นจริงๆ พอดีเลยบอกแป้นนั้นหรือว่ามีเหลืออยู่บ่ แป้นปูนี่ที่เจ้าสั่งมานี่พอดีบ่
พอดีเลยนะ เพราะว่าตัวนี้สาวมันใส่อันนา
บ่เหลือบ่
อันนี้เด้ไม้นี่นะ
พัดลมนี่
ปลาล่มนี่ก็หกแผ่นนะเด้
โอ้ เอาไปใส่พัดลม
มันไล่ใส่ตัวนี้แหละ26
เป็น26
แม่น สามกับที่บ้าน
พอดี ພໍດີພຽງຫົວເຂົ່າເລີຍ ສູງພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີລູກຂີ້ດື້ມາເປີດເຮືອນ ລູກຂີ້ດື້ສາວພອນນີ້ໄລ່ນະ ພໍດີມັນມາເປີດປ່ອງອຽງ ມັນໂດດລົງ
ໂດດ <laughs> ໂດດຫຼິ້ນອີກ
ໂດດຫຼິ້ນແລ້ວ ເວລາແບບແມ່ຢາກຮ້າຍເດ້ຊະ ປົບແມ່ນັ້ນນີ້.
ໂອກາດຊິໄດ້ໂຕນງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນຕ່ຳແດ່.
ໂຕນແທ້ເບິ່ງເດັກນ້ອຍ.
ຕອນນັ້ນບໍ່ມີການຮັບຜິດຊອບແລ້ວ.
อะไร
ໂດນ ໂດນ
เสานี่บัดเป็นโต๊ะสุดท้ายบ่ เป็นงานสุดท้าย
ຕົ້ມ ຈົບເລີຍ ຍື່ນໄປກ່ອນ ໄປເປົ່າ
ບໍ່ໄດ້ມັນເຊບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເຊດອກ.
ເອົາ ຢ່າມາລົງແຮງ.
ບັດເຂົາຕັ້ງຢູ່ຂ້າງເທິງ ມັນເປັນຕັ້ງມັນບໍ່ແມ່ນ ກໍເຮືອນເຂົາ
ຕັ້ງ ທີ່ເຂົາຕັ້ງໃນຕີນນະບໍ່?
ເອີ ນະ
ໂອ້ ເນາະ ລົມມັນແຮງມັນກໍໂອນຄືກັນໄດ໋ ຄັນມັນສູງ ເພື່ອນໄດ໋ ຄັນລົມແຮງ.
ເຮືອນນັ້ນເສົາຕັ້ງ
ເຮືອນໃດ ບໍ່ເຄີຍຢູ່ບໍ່? ບໍ່
ນະ ແຕ່ບ້ານເຮົາພາຍຸມັນບໍ່ຄ່ອຍຊິມີ ຄັນພາຍຸເຂົ້າມັນ
ເປັນຕາຢ້ານຢູ່ເນາະ.
ລົມໜາວຫັ້ນແຫຼະ.
ລົມທຳມະດານີ້ບໍ່ຢ້ານດອກ.
ມັນຍັງບໍ່ຕົກເນາະ.
ເຮັດແລ້ວ ຈະໄດ້ເຮັດໄດ້ເຮັດໄປ.
ເຮັດຜູ້ດຽວມັນກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ຕ້ອງຈ້າງເດ້.
เสานี่นะ เพิ่นลอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พรวิไลเนาะจักลอกแนวใด ลอกครึ่งเสาก็มี หรือว่าสร้างเฮ็ดเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้มาลอก ย้านแบบเกะกะสร้างนั่นแหละ
ไม่แม็กเจ้านะ มันก็ยาวอยู่บ่อันก่อนน้อยๆนี่นะ
เนาะ
มาจากแม็ก
3 เมตร
เออ เห็นมันน้อยๆ รับน้อยๆใช่หรอ
อาตะปู
ตะปู หก ตะปูน้อยนะมีอยู่บ่ ฮะ ครับ เออลงไปเบิดแล้วบ่ ก็แสดงว่าเบิดแล้วซะตะปูหกตะปูแปดน่ะเนาะ
เออลงไปหมดแล้วแต่ เสา นี่เจอตำรวจน้องอะไรนี่
มีแต่นั่นนี่นะพวกบานพวกหยังนี่จะให้เด็กน้อยไปเล่นเด้อ จะเก็บไว้ดีๆจะได้มันสิเอาพวกเกี่ยวพวกหยังไปเล่นน่ะ มีแต่เบิ่ง มีแต่เก็บไว้ดีๆ ไม่ยากดอกตะปูสิซื้อเข้ามาให้ดอก พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือสิบ่มีหยัง คืบหน้าเนาะได้แต่ซ้ำนี่แหละไปตี ไม้เส้นเข้าก่อนมื้อนี้ น่าสิมื้ออื่นพู้นแหละสิได้แอ้ม บ่าวลาวก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณ FC เบิดทุกคู่ทุกคนคือบ่ไปหาเขียดน้ำน้องซะ
บ่ได้ไปหาไปนะ
บ่ คือบ่พาเขาไปหา
เราไปหาคนเดียวเรา
มันสิคุ้มกินที่เขาไปน่ะ
เราไปได้อยู่แล้ว ไปอยากลูกไปทำให้ลูก
ยากพี่ช้างเอาไปนำเลยแหละ
มันไม่โอ้
ไปแล้วก็ปล่อยมันลงผมมันก็แล่นหาเขียดหากบนำเขาเลยแหละ สิไปว่าแต่ยากลูกยากลูกได้สิได้กินหยังสะบาด จะเฮ็ดบ่สาวนวลบ้านนั้นป่ากล้วยแฮงลูกน้อยกว่าเจ้าแล้วก็ยังเจียไปเลยหาอยู่หากิน
บ้านทำเป็นรูปร่าง
แฮงน้อยกว่าบักจะมิงแหละลูกปีปลายเท่านั้น เดี๋ยวว่ายากลูกได้พาลูกกินเกลือแล้วจะน้อยหา เกลือจ้ำ ข้าวจ้ำเกลือ ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้จบคลิปไปส่ำนี้แหละขอบคุญขอบคุณเด้อ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย เนาะ ที่มีแฮงหักแพงแบ่งปันกันเด้อ